ワンナイ愛を抱いてたくないの。もっとちゃんと不安にしてよ。いないいないば演じてほしいの。もっとちゃんと答えてよ。行かせだって何度でも言うんだ。もう空舞台の中で。
ก็สวัสดีกันด้วยนะทุกคน ก็มาอยู่กับช่อง BHcH วันนี้ผมก็จะมาทำอะไรรู้ไหมทุกคน ให้ทายนะทุกคน ก็ผมก็จะมาทำการแจก ID นะทุกคน ก็อย่างเคยนะทุกคนก็ ผมก็จะแจก ID EX นะทุกคน ที่มาแรงในตอนนี้นะทุกคน ก็เป็น EX สายหมัดแดงนะ ก็เป็นอาคาอินุนะ ร่างจอมพล ก็ไปดูตัวละครกันเลยนะทุกคน ก็มีประมาณนี้เลย ค่าพลังเดี๋ยวตั้งค่าก่อนนะทุกคน นี่ก็มีโคบี้70นะ แล้วก็มีอาคาอินุร่างจอมพล แล้วก็มี เซนโทมารุน่าจะเวล70นะทุกคน โอ้เวล70ทุกคน แล้วก็มีฟูจิโทระ เวล70แล้วก็ มีจอมพลร่างเก่านะจอมพลคนเก่า แล้วก็มีไนท์แมร์นะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรบ้างนะทุกคน ก็คือว่า ผมก็จะทำการแจกนะทุกคน ก็ น้องเขา ให้ผมเอามาแจกนะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปขึ้นหน้าจอให้นะทุกคน ก็ไปติดตาม น้องเขาด้วยนะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วย ไปให้กำลังใจน้องเขาด้วยนะ ก็มาอยู่ ในหัวข้อที่ผมจะแจกนะทุกคน ก็ผมก็จะแจก วันจันทร์นะทุกคน ผมก็จะทำคลิปวันจันทร์ ก็จะใช้เวลา สักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมก็ทำงาน ในช่วงเช้า แล้วก็อาจจะแจกประมาณช่วงบ่ายช่วงเที่ยงนะทุกคน ก็ต้องแรนดอมคลิปอีกนะทุกคน ก็ ผมก็จะทำการหมุนวงล้ออีกแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมก็จะ ไปโพสต์ที่หน้ากลุ่ม วันพีซนะทุกคน ก็คนเยอะดีนะทุกคนจะได้มาติดตามช่องผมเยอะๆ ก็จะได้มาเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ส่วนอาคาอินุผมว่าโคตรเท่เลยทุกคน ขนาดรูปโปรไฟล์ยังโคตรเท่ดู มันจะมีแมกมาอยู่ข้างเสื้อนะทุกคน ก็ไปดู ที่น้องเขาเล่นไว้นะทุกคน ว่าเล่นไปเท่าไหร่แล้ว ก็จะเป็นด่านโซโล่นะทุกคนเห็นไหมทุกคน น้องเขาเล่นไปฮิตเดียวเอง ก็ไปติดตามน้องเขาด้วยนะ นี่โหมดนี่เห็นไหมโหมด hard ยังได้นิดเดียวเองทุกคนเก็บเพชรได้อีกเยอะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะทุกคน ก็จะเป็นการแจก ID โดยการสุ่มนะทุกคนหมุนวงล้อ คลิปอาจจะช้าสักหน่อยนะทุกคน ก็ไม่ต้องรีบนะทุกคน ผมจะเร่งฝีมือเร่งให้เร็วที่สุด แล้วก็จะลงคลิปให้เร็วที่สุดนะทุกคน ก็